สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้เรามาดูหน้างานนะ หน้างานลอกนานะ ก็เสี่ยยวนนะ ทีมงานป๋าเด่นเราครับ นี่มาดูทาง โอ้โห ทางเละแล้วนะ อันนี้ซ่อมรอบที่ 3 แล้วนะ ยังไม่อยู่ครับ เดี๋ยวมาดูเสี่ยเป้ยมาแล้ว อ่ะ เอา จะไหวไหม เอา ลุย ลุย อู้ โอ้ น่วมลงนะ เอา ปึ๊บ โอ้ นี่ เดก้านะ น่วมจริงๆ เนี่ยครับ ไปแล้ว เสี่ยวานมานะ เดี๋ยวมาดูรถเสี่ยวาน เอา มาดูเจ้าฮิโน่เมกานะ เสี่ยวานนะ J5 ครับ JO84 นะ มาดู มาดู จะกระทุ้งหลุมให้ดู โอ้ น่วมแต่เช้าเลยนะ เออ ตีโค้งแล้ว <laughs> ตีโค้งหลบแล้วนะ ซีรี 500 เว้ย โอ้ เออ นี่มาดู ย้อนหลุมนี่ เอ้ย ปึ๊บ โอ้ย ทำไงครับ รถไถยังไม่เสร็จนะ ไม่รู้ป๋าเด่นทำอะไรบ้าง กำลังเช็คอยู่นะ รถไถครับ อีกคันหนึ่งรถไถประจำอยู่หน้างานนะ หน้างานเทนะ นี่ โอ้ น่วมจริงๆ ไปแล้ว เทในหมู่บ้านนะ ระยะทางก็ 4-5 กิโลเหมือนกันนะ อ่ะ นี่ ดูเอา หลุมเบ้อเร่อเลยนะตรงนี้ <laughs> โอ้ หลุมใหญ่เลยครับตรงนี้ งวดที่แล้วตรงนู้นนะ เหลี่ยมฝั่งซ้าย นี่เหลี่ยมขวาครับ น่วมมา มันน่วมอ่ะ มันเป็นน้ำขัง มันเป็นน้ำจากที่นานะ มันชุ่ม อ้าว เสี่ยพงมาแล้วครับ นี่ คันไหนจะเป็นผู้โชคดีนะ ไอ้น้องฟอร์ดอยู่ไหนเนาะ น้องฟอร์ด เออ มาแล้ว เสียพงครับ FZ 195นะ นี่ โอ้เนิบเนิบใส่เยอะด้วยนะ วันนี้ใส่ค่อนข้างเยอะนะ เอา หลบแล้วนะ ปึ๊บ นี่หลุมโหดอยู่ตรงนี้เลยนะ ปึ๊บ โอ้ โอ้ ทางอย่างโหดเลยนะ ไอ้น้องบอลหรือเปล่าไม่รู้ขนาดนั้น เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูตรงขุดนะ มาอยู่หน้างานเทครับ เอ้ยโอ้ขออภัยพูดผิดนะ อยู่หน้างานขุดนะ อยู่กับเจ้าคงวัสดุเหมือนเดิมครับ อยู่400นะ มาดูทางขึ้นน่วมนะ นี่ป๋าเจ๊กระเบิดไม้มาแล้วครับ <laughs> ดูม้วนดูม้วนKO 7E ครับ210นะ ปีที่แล้วน้องบอลขับนะ ปีนี้เท่าแก่เยี่ยมขับเองนะ ไปแล้วครับ ลุงกี้นะ เด็กก้าครับ เทไหนครับลุง
<coughs>
ตรงไหน
นี่เมื่อวานไหนใกล้ๆเมื่อวานไหน
อ๋อ เข้ากี่เที่ยวเนาะครับพอได้เททั้งวันไหม
ทั้งวันอยู่
เนี่ย
มีงานในบงอีก70เที่ยวเนาะ
โอ้ที่ไหนครับหน้าค่าย
อ๋อใน พวกกลางก็เราตรงไหนเนี่ย
อ๋อ ครับ
งานในเยี่ยมอีก50อีก ดินไม่มีเลย
หมีดินเยอะแยะ โรงเรียนจะลอกนาแกอยู่ โรงเรียนแกจะลอกนาแกอยู่ตรงไหนตรงที่เดิมเหรอ ดินมีนน
ในรอบนู้น
เจ้า โอ้
ป่าขับเต็มที่เลย
นี่ ป๋าทิ้งระเบิดไม้มาแล้วครับ ป๋าทิ้งตีนระเบิด <laughs> มานี่เลย โอ้ นี่
สับพื้นที่
หมาหมูกระเด็นกระดอนหมดครับเบรกแตกนะ ปิ้งหรอ
โอเคครับเองบอก
ครับ ตะเกียเยี่ยม <laughs> มาแล้วครับลุงกี้นะ นี่ เอาเนิบเนิบ ปาจิกปาจิก ปาจิกกินระเบิด <laughs> นี่
ส่วนเทแค่ไหนไม่ได้ถามมันเนี่ยเมื่อกี้แต่ที่เทมันก็ลึกเหมือนกันแหละ ยาวเหมือนกัน ที่ตรงนั้น รถไถ โอ๊ตมายังไงต้นน้ำผมหัก
นี่
เทตรงนู้นแหละ
เอา เสียเยี่ยมจัดมาอีกคันครับ ให้เจ้าแน็กขึ้นขับนะไอ้น้องบอลไปไหนไม่รู้ มา เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอ้ป๋าลงไปนู่นวะ <laughs> มาเลยมาเลย หัวซูโม่นะ อย่าง825ครับ นี่ เครื่องยนต์195นะ ไปแล้วครับป๋าจิก ก็สภาพสวยนะ นี่ สวยจัด <laughs> ลงไปเลย ลงไปเลย <laughs> นี่ เสียแน็กนะครับนะ เลยไปเลย โอ้ เสียงยังนิ่มนะ แน่นอนนะสีเยี่ยมจัดมาอีกคันครับ ฤดูการวิ่งนี้นี่ ติดหมวกแก๊ปนะเป็นฮิโน่ครับ นี่ ปีกนกนะ มีโชว์น่องด้วย รอนะ มาดูป๋าทิ้งนะ ป๋าทิ้งจะลุยเนินให้ดูนะ ใหญ่นะซูโม่นี่ยางก้าวนะ รถป๋านี่ธรรมดา แกจัดมาในราคา600,000 กว่าบาทครับ แต่ก็มาทำเพิ่มอยู่นะ นี่ เอา มาดูครับ ใส่เยอะนะปั่น10 ล้อเลยนะ โอ้ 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 ไอ้ รอบเครื่องได้โอ้โห ไปแล้วครับ นี่ มาดูไอ้เสือแน็ก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ใจเย็นลูกพี่ นี่ ปีที่แล้วมือหนึ่งรถไถนะมือขับรถไถนะ ปีนี้เท่าแก่เยี่ยม จัดฮิโน่ให้อีกคันหนึ่งครับ รอนะ เสือแน็กเสือแน็ก ไอเสือร้าย <laughs> ยา รถคันนี้อยู่สุรินทร์เนี่ยเนาะ เห็นเขาลงอยู่500,000 กว่า สวยอยู่ สวยสวย ไปไง แรงไหม
แรงอยู่ครับ
เนี่ยเครื่องมันเครื่องตัวไหน HO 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 7C ประมาณนี้แหละเครื่องตัวนี้เนาะ
85
HO 7C โอ้รอจัดรอจัด คลาสสิกเลย เอใช้ไม่ได้ป่ะ
ใช้ได้ครับ
เอ็ง
แล้วจะไปทำกระจกใหม่
เร็ว เสือแน็กอ่ะ เออ เยี่ยม เบาวิวครับ อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวชมต่อกันในคลิปที่2นะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดี